พามา วารินพี่น้องมื้อนี้ จื้น ฝนตกเมื่อคืน ครับ นะพี่น้องพาเบิ่งสีแดงใหม่ๆงัวสาวน้อย อืมตัวสันสาวพร้อมสม เขาธรรมชาติทั้งคู่เลยพี่น้อง คำว่าธรรมชาติก็เฮ็ดแต่น้อยครับ เนียนดี ตัวนี้สองหมื่นสี่พี่น้อง สีแดงใหม่ดี เครื่องดำ อืมร้อยยี่สิบห้าบวก สองหมื่นสี่ อืม นี่ร้อยสามห้าบวกเลยพี่น้อง สาวพร้อมสม อืม นม ยายเท่าไหร่ครับนี่ ห้าหมื่นสองพี่น้อง อืม เครื่องจัดดีเลยครับ นมซีบ่มีติ่งพร้อม ใช่ ห้าหมื่นสองพันบาท อืม เป็นราคาห้องครับ อืม โอ้ นมบ่มีติ่งเนาะ ห้าหมื่นสองเออ อืม งัวสาว สาวพร้อมสม โกค้างจับสูงดี อ่ะพี่น้อง ไปพาเข้าไปข้างใน ยายเอามาสองตัว
จ้า
ยายฝากมือไว้บ่สะดวกบ่
จ้าศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
เจ็ดแปดสองเจ็ด
เจ็ดแปดสองเจ็ดงัวอยู่อำเภอใด
สีเมืองใหม่
ศรีเมืองใหม่เนาะ
จ้า
ขอบคุณเด้อครับ อ่าพี่น้องถ้าอยากได้ แม่พันธุ์แม่บอก
หัวลุ้นแต่กำเนิด
อืม หัวโล้นธรรมชาติ ห้าสิบสอง
หุบไล่น้อง
สาวน้อย เอาเข้าไปข้างใน โบสถ์นะบ่แม่นตัวคนละเจ้า เอ้าแม่ของยายอยู่ เท่าไหร่ยาย สองหมื่นเก้า ว่าสาวกันครับ เอาโบสถ์โบสถ์ ลวงมาใส่ก่อน ก่อนจะพาเข้าข้างใน สองหมื่นเก้าโบสถ์ งัวสาวนะพี่น้อง โอ้ ฟันแท้กำลังกำลังขึ้นง่วยเข่าสองปีครับพร้อมสม ร้อยสามห้าบวกอยู่พี่น้อง อืมเครื่อง สาวน้อย ร้อยสามสิบอยู่พี่น้องบวกลบ อืมสามหมื่นสี่พันบาท เขาธรรมชาติเลยครับ หนังหนาดีน้ำไตกับยาวพี่น้อง ถึงว่าต้นน้ำเอาเป็นอนาคตแม่พันธุ์แม่บอก สีแดงเครื่องดำ ตั้งไว้สามหมื่นสี่พันบาท เป็นราคาห้องนะพี่น้องต่อรองได้ อืมส่งฟรีห้าสิบโลพี่น้องงัวอยู่อำเภอขู่ขัน จังหวัดศรีสะเกษเด้อ พี่น้องอยู่ใกล้ทางขู่ขันนี่ครับ ลองโทรถามเบิ่งมีจักโตอยู่เฮือนจังไปเบิ่งเอาอยู่ในคอกในฟาร์มก็ได้พี่น้อง อืม ได้ข่าวว่าอยู่ในคอกในฟาร์มก็พอมีให้เบิ่งอยู่ อืม หนังหนาดีเด้อพี่น้องงัวแม่นี่ สามสิบสี่ครับอืม สามหมื่นสี่ งัวหน่อยขาแข็งดีนะครับเนาะ ขาแข็งซี่โครงดีเนาะ
ครับผม
อืม เบิ่งนมให้จักหน่อย นมบ่มีติ่งหรอกพี่น้องนมงัวสาวงัว น้อยประมาณปี เอาเบอร์ให้นี่ครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หกสี่แปด
หกสี่แปด
เจ็ดเก้าห้าหก
เจ็ดเก้าห้าหกงัวอยู่ขู่ขันเด้อพี่น้องลองโทรถามเบิ่ง ขอบคุณครับมันหมานมันหมาน หมานอยู่เรื่อยดอกเพิ่น <laughs> เดี๋ยวสิพาเบิ่งต่อ เอองัวสาวเห็นสีน้ำตาลสุกสาวน้อยพี่น้องงาม สาวน้อยงามงาม หน้าสาวน้อยแม่นบ่ เท่าไหร่ครับสีน้ำตาลสุกใหม่ๆ
ตัวแดงกับผม
ครับ
สามสาม
อืมสามหมื่นสามเดี๋ยวสิพาเบิ่ง นี่ก็แม่น ตัวนี้ สามห้าโอ้ห้าพันห้า อืมสามพันกับห้าพันห้าตัวนั้นนะครับ
ว่าแต่ของคน
โอ้ของคนโอ้นี่แม่แยกลูก เท่าไหร่แม่แยกลูก
สามแปด
อืมเอาโอเคพี่น้องได้แล้ว เดี๋ยวจะให้เบิ่งวันนี้
เขาบ่ดังมาเฮา แต่ว่าได้ขาย เมื่อหลายตัว
นี่สีบักตาลสุก
ขาย
สามหมื่นสาม อืมร้อยสามหาพี่น้องบวกลบเอา เครื่องดำ สีแดงเครื่องดำสามหมื่นสาม
แกหัวอยู่บดเบื่อเบื่อ
อืม
ผมต้นเบื่อหัว
ว่าประมาณสิเข้าปีเลยเด้อพี่น้อง สามหมื่นสามตัวนี้ ว่าอยู่อำเภอตะการนี่ครับ อืมจังหวัดอุบล ตัวนี้ห้าพันห้าสามหมื่นห้าพันห้า
แกอยู่ตามเดียว
หัวสาวทั้งสองเด้อ อืม สามพันกับห้าพันห้าพี่น้อง ตัวนี้สีแดงดีสามพัน สามหมื่นสามนะครับ อืมตัวนี้จังห้าพันห้า อืมเชื่องจับได้บายได้ ตัวนี้ห้าพันห้าสามหมื่นห้าพันห้า อืม หนาดีร้อยสามสิบบวกครับ น้ำไต้ก็มีนะพี่น้องอืม ว่าสามหมื่น กว่าบาททั้งสองตัว แล้วก็มีน้ำไต้กันครับ อืม ทองสำเภาทองเรือดิ โอ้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  สามหมื่นห้าพันห้าตัวนี้สามหมื่นแปด แม่แยกลูก ลูกจักตัวครับตัวหนึ่งมานี่ เอาสมแล้วบ่ครับสมโตหรือสมหลอดไว้ครับ อืมสมโตไว้แล้วพี่น้อง จักเดือนแล้วครับ อืมในเดือนหนึ่งผ่านรอบพอดีสามสิบแปด สูงร้อยสามเจ็ดสามแปดอยู่พี่น้องอืม ลูกตัวเดียว เครื่องดำครับ อืม สีแดงเครื่องดำ อืม นี่จังหาพันหาสามหมื่นห้าพันห้า ถ่ายงามนี่เลยพี่น้อง อยู่แถวตัวพุ่นก็ได้พี่น้องสาวกัน สีแดงใหม่ดี เครื่องดำ หนึ่งสองสาม เหลือสามตัวบ่ครับ โอ้นี่ที่แม่แยกลูกบ่นี่
แม่ม่านครับ
เอ้า ตัวนี้ โอ้จักเดือนแล้วครับ
สองเดือนกว่าครับ
อืมขายราคาผสมหรือราคาประกันเนาะ
ค่าประกันท้องครับ
อืมประกันทอง สมโตหรือสมหลอดก็
สมหลอดครับเกียวโลโจ
โอ้โลโจพี่น้องเอาสองเดือนประกันทอง ร้อยสี่สิบ ทองสำเภาทองเรือดี เครื่องดำ อืมเชื่อง อืมจับได้บายได้ <laughs> ตั้งไว้เท่าใดก็ครับนี่ หน้าตั้งไว้เท่าใดก็
หกเจ็ด
โอ้หกหมื่นเจ็ด อืม อืมขาแข็งใหญ่ดีพี่น้อง หนาดีงัวแม่นี่ หกสิบเจ็ดขายราคาทองเด้อ บี แอล โลโจ้สองเดือนครับ
เดือนกว่าครับ
อืมสองเดือนกว่า ขายในราคาทอง ว่าลูกจักโตครับดิสองบ่
สองในท้องครับ
อืมสองในทอง อืมหนาดีงัวแม่นี่โอ้เอาเอาเบิ่งฟังทางนี้แน่ อืม หกสิบเจ็ด
บอกว่าคนขาย
อืม เชื่องจับได้บายได้ สี่ตัวเนาะครับเนาะ เออเบิ่งนมให้พี่น้องก่อน โอ้นมบ่มีติ่งครับ น้ำไตยาวดิ ขาแข็งใหญ่โหด
หนาครับหนังหนา
อืมเอาเบอร์ให้หน่อยครับ เอาเบอร์ให้หน่อยครับ น่าขอเบอร์เนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหนึ่งหก
หกหนึ่งหก
สามสามเก้าหก
สามสามเก้าหกครับงัวอยู่ตะการเด้อขอบคุณครับ
ครับ
มันหมานมันหมานพี่น้อง งัวสาวให้เบิ่งแม่แยกลูกก็มีงัวทองก็มี อืมสองหมื่นแปดวันนี้ แม่แยกลูกหรือแม่สาวครับ
แม่สาว
อืม
ว่าเขาเลี้ยงบ่ดี
เออร้อยสี่สิบบวกเลยพี่น้อง สีแดงเครื่องดำ สองหมื่นแปด
ต่อรองกันได้
อืม หน้าคมหน้าฝรั่งนี่ สีแดงเครื่องดำ อืม งัวสาวเกี่ยวเอื้องอยู่พี่น้องสันนิษฐานเบื้องต้นก็สมบูรณ์อยู่ บ่เป็นโรคบ่เป็น ไข้ สองหมื่นแปด แม่ลูกเท่าไหร่วะครับแม่ลูก
ไม่ดูเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสาม โอ้โอ้ เตะก็รักงัวพี่น้อง โอ้เจ็ดสิบสาม ลูกจักโตแล้วครับนี่
ลูก ตัวที่สามเลย
อืมสามแล้ว แม่มันสิเป็นสัตว์แล้วบ่ครับนี่ลูกใหญ่แล้วห้าหกเดือนแล้วลูกผู้ อืม เจ็ดหมื่นสาม ห้องไว้เด้อพี่น้อง ต่อรองได้งัวอยู่เพิ่นน้ำเกลี้ยงพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยู่ใกล้ทั้งน้ำเกลี้ยง ก็หลายอยู่ดอกครับน้ำเกลี้ยง <laughs> เพราะเคยไปส่งงัวหลายอยู่ คนเบิ่งหลายอยู่ทางน้ำเกลี้ยงครับลองไปเบิ่งเบิ่งพี่น้องค่ายัง เจ็ดสิบสามลูกผู้ใหญ่เร็วได้เงินเร็วเด้อพี่น้องลูกผู้ แม่มันสมทองกับบีบีลูกมันขายครับ เจ็ดหมื่นสามราคาห้องไว้ต่อรองได้นะครับ เจ็ดหมื่นสามพันบาท เบิ่งถ่ายให้แหน่จักหน่อย ฝนตก จืดแน่อืม เจ็ดสิบสามแม่ลูก แม่มันนำไต่ยาว ตัวนี้ก็งัวสาวสองหมื่นแปดเด้อพี่น้อง สองหมื่นแปดกับเจ็ดสิบสาม ห้องไว้เด้อต่อรองได้ เนาะ จืดแน่ ใหญ่เอามาโคมหนึ่งกับแม่สาวนี่
เออต้นหนึ่งก็ไม่
อืม ใหญ่ฝากเบอร์ไว้บ่สะดวกบ่ใหญ่มีเบอร์โทรบ่
ฝาก มีอยู่
เอาเบอร์โทรให้หน่อย
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
หกสองแปดหก
หกสองแปดหก งัวอยู่อำเภอน้ำเกลี้ยงนะพี่น้องอืม
เพื่อนน้ำเกียง
ลองถามเบิ่งมีตัวใดยังจัง คุยรายละเอียดกับเจ้าของงัวเอาเด้ออำเภอน้ำเกลี้ยงครับ อืม น้ำไต้มันยาวดีตัวงามดี หนา อืมขอบคุณนะใหญ่ มันหมานมันหมาน <laughs> เออพ่อพ่อใหญ่พอดี อืม มาเบิ่งกัน
ขายตัวนี้ออกไป
ลูกงามๆ
สามสิบตัวอยู่
ลูก ลูกผู้ เฮ้ย
แม่ลูกแม่
ลูกด้วย <laughs> พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อตาลาย ตื่นแต่ดึกโพด <laughs> มาได้ ตีสามครึ่งก็หูเมื่อเลยพี่น้องมาตลาดงัว ตีสี่ก็มาจังซี้นะ อืมแม่ลูกลูกแม่
ย้อนบ่ได้บ่จะพัน
เอาเดี๋ยวให้พ่อใหญ่ให้มีการซื้อขายอยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยวให้พ่อใหญ่ซื้อขายก่อน เจ็ดสิบสาม
แสนตัวครับแสนตัว รอจังน้อยอยู่ครับ ไปโทรมาอีก
อ๋อเอาพี่น้อง พ่อใหญ่แล้ว คุยธุระแล้วล่ะแล้วสิต่อบัดนี้เพราะว่าหันพ่อใหญ่ต่อรองกันอยู่ก็ต้อง ให้มีการซื้อขายกันเด้อพี่น้องอืม เพราะผู้ใดมาก่อนก็ต้อง ให้ต่อกันก่อนครับ เดี๋ยวผมหาจังหวะผมก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับอืมตั้งไว้เท่าใดครับแม่ลูก
เก้าหมื่นห้าครับ
เก้าหมื่นห้าพี่น้องลูกอิหยังนี่ครับถามเขาบ่
ลูกสติงเล่
อืม ขาแข้งใหญ่พี่น้องสติงเล่
สองเดือนครับพอถึงสิบมื้อ
สองเดือนบ่ถึงสิบมื้อโอ้ หนาพี่น้องน้ำไต้ยาว ขาแข้งใหญ่นี่สติงเล่ เก้าหมื่นห้าครับตั้งไว้ หน้าลูกจักตัวครับแม่นี่
แม่มันบ่
ครับ
แม่มันลูกสองตัว
ลูกสองหนึ่งพี่น้องโอ้ เก้าหมื่นห้าเด้อพี่น้องต่อรองได้ แม่มันร้อยสี่สิบบวกเลยครับ โอ้ช่วงนี้คนเฒ่ามากมากนี่พี่น้องมันหนาๆลามๆลึกๆนี่
ตัวนี้ใช้ดี
อืมเชื่องจับได้บายได้เนาะเนาะ ขาแข้งซี่โครงดีนะครับ ดีทุกอย่างพี่น้องปลอดภัย จืดแน่พี่น้องย่างยากเอ้า อืมเก้าสิบห้าห้อง ต่อรองได้ เดี๋ยวสิเบิ่งแผ่นหลังลูกโอ้โอ้ยจืนพี่น้องว่าได้เอาบูทมาเบิ่งน้ำไตมันนี่นาดิเก้าสิบห้าไปเร็วๆก่อนอู้อู้อู้ตัวนี้บ่แม่นเนาะเถอะ
บ่แม่น
น่าเอามาโคมเดียว
มาคุ้มเดียว
นมบ่มีติ่งนะพี่น้องสี่
บ่ปลอดภัยทุกอย่าง
อืมฝากเบอร์ไว้บ่ครับสะดวกบ่เบอร์โทรเนี่ยมีสะดวกบ่ครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
สี่สองสองหก
สี่สองสองหกพี่น้องงัวอยู่อำเภอใดครับ
อยู่อำเภอตะการ
โอ้ตะการ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณเด้ออืมงัวอยู่ตะการเด้อพี่น้องเอาเดี๋ยวลงให้เร็วๆจืนจืนจืนไปก่อนต้องใช้ต้องพกเกือบบูทด้วยนะมันเบิ่งงัวสาวประมาณปีปีส้นปีครับตัวนั้นสิปีกว่าแล้วสิบสองสิบสามเดือนเฮ็ดนี่ตั้งไว้เท่าไหร่เฮ็ดตั้งไว้เท่าไหร่ครับตั้งไว้เท่าไหร่
ทั้งหมดสามหมื่น
สามหมื่นสามอืม
ต่อกันครับ
โอ้ราคาสำคัญสามสามหมื่นสาม
ห้องไม่เชื่อได้ต่อได้อยู่
อืมราคาห้องไงสีแดงเครื่องดำราคาสำคัญโอ้ยพี่น้องจืนคักจืนแน่อืมสามหมื่นสามอืมร้อยสามสิบบวกพี่น้องน้ำไตก็มีนี่ราคาสำคัญครับสามสิบสามหัวหล่นธรรมชาติตัวนี้ร้อยสามห้าจ้ะพี่น้องบวกลบเนี่ยสามหมื่นสามเท่ากันโอ้เครื่องจัดดิแป๊บหนึ่งพี่น้องให้พ่อใหญ่ต่อรองราคากันอยู่สามสิบสามโอ้แขวแขวกำลังสิหล่นพี่น้องอืม ว่าสิบเจ็ดสิบแปดเดือนเลยดิครับ พร้อมสมเลยครับ ผมล่ำผิดผมผมเห็นมันแขวมันหล่นนะครับ แขวหล่นก็บ่ต่ำกว่าสิบเจ็ดสิบแปดเดือนครับแล้วก็มันก็ฟันแท้มันก็สิขึ้นพี่น้อง ฟันแท้ขึ้นมันก็จะกลายเป็นงัวสองปีแล้วครับ ตัวนี้ฟันน้ำนมกำลังสิหล่นเล่มหนึ่ง นี่พร้อมสมเลยพี่น้อง เห็นแขวจังหู <laughs> เอา พอหล่นธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติ
อืมสามสิบสาม เชื่องจำได้บายได้ เอาเอาเบอร์ให้หน่อยครับ
เดี๋ยวเรามาครับ เอาเบอร์ที่ม่วนเอาไปโอ้โอ้ลงลงไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อย
<laughs>
เอาเบอร์มาเนี่ยเบอร์มาเนี่ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง <laughs> บ่จำบ่ได้บ่ยายโอ้ขอบคุณนะยาย เออ โอ้พ่อพันธุ์เบิ่งพ่อพันธุ์ครับ เอ้ย ยายมันสมเป็นแล้วบ่ครับนี่
ของเพิ่นไปทางไหนหมู่ครับ
เจ้าของบ่อยู่บ่
บ่ครับไปทางพุ่นละ
ฮู้ราคามันบ่ครับนี่
จักเขาว่าเท่าไหร่บ่ฮู้
เจ้าของบ่อยู่พี่น้อง พ่อพันธุ์ ยาวดีพี่น้องคือสิขึ้นดี ตัวนั้นนี่ครับ ตัวนี้เจ้าของอยู่บ่
ตัวนี้ก็บ่อยู่ครับแล้วไปกินกาแฟไปบ่
อืม อืม ราคาก็บ่ฮู้ โอ้พี่น้องนี่ก็ไว้คุ้มฝูงได้ มาได้พี่น้อง ตลาดวาริน พ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์ก็หลาย อืม หนาดี ขาแข้งใหญ่ นี่ก็มี มีงัวหลากหลายนะครับพี่น้อง วาริน จื้นครับ ของบ่อยู่บ่ได้ถาม เอ้ยพาเบิ่งโบสถ์พี่น้อง อืม หูถึงปากพอดีหน้าคมดีนะครับ นี่ถามราคาให้ อืม ไล่เบิ่งขาแข้ง
วันนี้ก็ได้คู่แล้ว ลูกน้องมันโทรมาว่าได้คู่แล้วไก่ แต่เมื่อวาน
ขาอยู่ตัวนี้
น้องกู้นั่น
บูดบูด